แม้พรุ่งนี้จะถึงเส้นตายแต่กัมพูชายังทำอะไรไม่ได้เลยผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยล่อนหนังสือถึงผู้ว่าสระแก้วขอร้องละช่วยใจเย็นๆก่อน ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากนายอมรือเตยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาครับได้ร่อนหนังสือนะฮะมาถึงท่านผู้ว่าจังหวัดสระแก้วนะครับขอร้องฝั่งไทยนะฮะว่าให้อดทนรอมติของคณะกรรมการร่วมชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ก่อนเพราะว่าคณะทำงานชายแดนไทยและกัมพูชาเนี่ยจะสามารถหามติร่วมกันหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งไทยได้ส่งหนังสือประท้วงมาถึงกัมพูชาขอให้กัมพูชาหรือบ้านพักของประชาชนโดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วโดยบ้านของประชาชนที่ล้ำแดนไทยเข้าไปทางการเขมรนั้นต้องขอแจ้งก่อนว่าณจุดที่ ที เอ ห้าสองหนึ่งสองสามศูนย์ จริงๆแล้วนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาบริเวณจังหวัดบันเตียเมียนเจยมันคือหมู่บ้านเปรยจันทร์ซึ่งผู้ว่าของกัมพูชานั้นได้ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าสระแก้วเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยทางฝั่งกัมพูชานั้นขอร้องฝั่งไทยของเราว่าขอให้ใจเย็นๆก่อนนะขอให้ร่วมกันแก้ปัญหาด้วยจิตวิญญาณและมิตรภาพในแบบเพื่อนบ้านที่ดีเพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างความตึงเครียดที่จะเป็นผลกระทบต่อทั้งสองฝ่ายนะฮะอย่างที่เราทราบกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าวันพรุ่งนี้ สิบ ตุลาคมนั้นถึงเส้นตายแล้วครับที่ผู้ว่าสระแก้วได้ขีดเอาไว้ว่าชาวกัมพูชานั้นจำเป็นจะต้องอพยพออกจากดินแดนของประเทศไทยที่พวกเขาล้ำเข้ามาซึ่งไทยและกัมพูชานั้นมีเขตแดนร่วมกันและได้รับการยอมรับแล้วเรียบร้อยครับและฝั่งกัมพูชาก็รู้อยู่เต็มอกเต็มใจแล้วครับว่าเขาน่ะล้ำแดนไทยเข้ามาจริงๆและไม่ใช่สิ่งที่ชาวกัมพูชาหรือชาวบ้านจะออกมาทำอะไรแบบนี้ได้โดยที่รัฐบาลกัมพูชาไม่รับรู้ไม่รับทราบนะครับมันเป็นนโยบายของรัฐบาลกัมพูชาเลยครับในการนำเอาประชาชนมาประชิดแนวชายแดนเพื่อล้ำแดนไทยของเราก่อนหน้านี้นะครับหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นจุดผ่อนปลนใดๆนะครับที่ไทยและสหประชาชาติร่วมกันสร้างศูนย์อพยพเนี่ยก็จะมีขอบเขตแนวเขตชัดเจนครับว่าให้ชาวบ้านอยู่ได้บริเวณไหนบริเวณไหนอย่างไรนะฮะชาวกัมพูชาที่อพยพมาเนี่ยแรกๆก็ปฏิบัติตามด้วยดีครับแต่หลังๆมาเริ่มไม่ทำตามแล้วครับเพราะหลังจากที่เขมรแดงเข้าสวามิภักดิ์กับทัพของเขมรเขียวของฮุนเซนเนี่ยพวกเขาก็ได้รับการจัดสรรที่ดินบริเวณตามแนวชายแดนเพื่อเป็นค่าตอบแทนให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับและแน่นอนว่าพื้นที่หลายๆพื้นที่ครับถูกกว้านซื้อไปด้วยนายทุนที่คอยดูแลจัดการบริหารพื้นที่นะครับและเราก็ทราบกันดีครับว่าเขาก็คือกำนันหลีนั่นเองอดีตทหารเขมรแดง ที่ผันตัวออกมาอยู่กับกระทรวงมหาดไทยนะฮะรับตำแหน่งเป็นกำนันตำบลเปรยจันทร์ของกัมพูชานะครับแล้วก็เข้ามาจัดการกว้านซื้อที่ดินแถวๆนั้นไปจากทหารกัมพูชาที่ได้รับการจัดสรรที่ดินเพื่อที่จะนำไปขายต่อให้กับนายทุนชาวจีนที่จะมาตั้งคาสิโนตรงนั้นจริงๆหมู่บ้านตรงนั้นเป็นที่ทราบกันดีครับว่ามันเป็นแหล่งลำเลียงของผิดกฎหมายและแรงงานเถื่อนเป็นปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งก็มีความสัมพันธ์กันละครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชาอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันมีคนมีสีเข้าไปเอี่ยวจริงๆหลังจากมีเหตุกระทบกระทั่งกันนะครับจนเป็นเหตุให้มีการใช้อาวุธเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแม้ทางฝั่งของทัพภาคที่หนึ่งหรือภาคตะวันออกเนี่ยจะไม่มีการปะทะกันรุนแรงนะครับแต่กองทัพภาคที่หนึ่งของไทยก็ได้ใช้สถานการณ์ในช่วงนี้ครับในการผลักดันชาวกัมพูชาออกจากแผ่นดินของประเทศไทยซึ่งก็แน่นอนแน่ชัดนะครับว่าบ้านเรือนเหล่านี้เนี่ยมันล้ำเข้ามาเยอะเลยละครับคุณผู้ชมครับแต่ไทยของเราก็ใช้วิธีประนีประนอมอย่างที่สุดแล้วเพื่อที่จะทวงคืนผืนแผ่นดินไทยให้กับประชาชนชาวไทยได้มาใช้ในการประกอบอาชีพพื้นที่ที่เคยเป็นที่นาชาวบ้านก็จะได้กลับไปทำนาพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยชาวบ้านก็จะได้กลับเข้าไปอยู่อาศัยและไทยของเราก็เตรียมที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดโดยมีการเตรียมกำลังพลนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อสของอำเภอต่างๆเพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับว่าพอกัมพูชาเนี่ยเห็นว่าไทยของเรานั้นมีการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นและเอาจริงเอาจังพวกเขาก็เริ่มหวั่นใจนะครับโดยผู้ว่าของจังหวัดบันเตียเมียนเจยเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือมาถึงผู้ว่าสระแก้วว่าขอให้ใจเย็นๆก่อนนะถ้าเป็นไปได้อยากให้คุย เจ บี ซี กันก่อนแต่หนังสือเชิญประชุม เจ บี ซี ครับไม่ว่าจะเป็นทัพภาคที่หนึ่งหรือทัพภาคที่สองที่ได้รับมาจากกัมพูชานั้นปรากฏว่าไม่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหมู่บ้านของชาวกัมพูชาที่ล้ำชายแดนไทยเข้ามาทำให้ผู้บัญชาการทหารของไทยนั้นต้องเลื่อนการประชุมครั้งนี้ออกไปก่อนเพราะวาระการประชุมไม่ได้บรรจุเรื่องของหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านที่ล้ำแดนไทยเข้ามานั่นเองนะครับก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับว่าถึงเส้นตายวันพรุ่งนี้แล้วทางฝั่งของกัมพูชานั้นจะมีการขยับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างหลังผู้ว่ากัมพูชาร่อนหนังสือถึงผู้ว่าสระแก้วและดูเหมือนว่าจะค่อนข้างโอนอ่อนแล้วก็เหมือนจะยอมรับไกลๆนะฮะว่าแผ่นดินตรงนั้นเป็นของไทยนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วประเทศไทยจะจัดการพวกเราทั้งหมดพวกเขาจะไม่ถามเราสักคำจะไม่โทรมา อีกอย่างการแสดงจดหมายไปถึงฝั่งไทยเนี่ยไม่มีการประณามใดๆเลยนั่นหมายถึงเจ้าหน้าที่ของเราน่ะแสดงความยินดีกับฝั่งไทยที่จะมาจัดการกับคนเขมรหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะบางทีฉันคิดว่าผู้ว่าคนนี้น่ะเขาเก่งนะในเรื่องการเจรจา อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าเครือข่ายของเจ้าหน้าที่เขมรน่ะสนับสนุนฝั่งไทยแถมยังให้งบประมาณอีกด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรเอ้ยไอ้พวกโจรพวกนี้มันไม่รู้จักอดทนหรอกมันอยากได้แผ่นดินของเขมรมันต้องการแผ่นดินของเขมรคอยดูสิพวกโจรน่ะจะต้องแย่งของเราแน่หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเขาเรียกว่าทำงานเป็นนะการเจรจาบนโต๊ะก็อย่างหนึ่งเจรจาใต้โต๊ะก็อย่างหนึ่งเรื่องเนี้ยมันไม่จบลงไปง่ายๆหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทหารไทยไม่ยอมฟังหรอกนายกไทยยิ่งเร่งทหารเข้าไปใหญ่พวกเขาน่ะต้องการขับไล่ประชาชนของพวกเราออกจากหมู่บ้านโดยส่งกำลังทหารมาเสริมเขาน่ะต้องการเอาใจประชาชนของพวกเขาและประชาชนของพวกเขาก็ทำเป็นตาบอดอยากแต่จะเอาชนะกัมพูชาเท่านั้นต้องการแผ่นดินของกัมพูชาเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบันทึกข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชาครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาที่เกาะกงนะบอกว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับชายแดนน่ะจะต้องจัดการโดยการประชุม เจ บี ซี นะทั้งสองฝ่ายนะมีความเห็นร่วมกันกลไกในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับชายแดนน่ะมันต้องประชุม เจ บี ซี ซี การขับเคลื่อนระหว่างชายแดนก็ต้องมี อาร์ บี ซี เข้ามาเกี่ยวข้องจะต้องช่วยกันหารือเพื่อแก้ไขปัญหาสิทำไมฝั่งไทยถึงจะทำแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าศัตรูจะบุกรุกแผ่นดินของตัวเองอยู่แล้วแต่กลับส่งหนังสือขอให้ศัตรูอดทนอดกลั้นฉันเลยอยากหัวเราะดังๆจริงๆคนเขมรของเราเน่ะมีศัตรูร่วมกันเราจะต้องไม่อ่อนแอไม่อ่อนโยนไม่เอ็นอ่อนผ่อนตามพวกนั้นศัตรูก็คือศัตรูจำเอาไว้ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกมันไม่ยอมถอยง่ายๆหรอกไอ้พวกโจรพวกนี้มันโดนสนับสนุนโดยอเมริกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปัญหาปากท้องเป็นของชาวกัมพูชาพวกโจรบุกเข้ามาแต่ผู้ว่ากลับไปร้องขอพวกโจรอย่างนั้นหรอหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าอดทนหน่อยนะช่วยกันแชร์คนละนิดละหน่อยเดี๋ยวพวกโจรก็มายึดบ้านของเราเอง <laughs> หลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะโดยบอกว่าเจ้าหน้าที่ของเขมรนะมีแต่พวกไข่ต้มทำตามที่พวกโจรต้องการอยู่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประชุมก็พูดแล้วนี่แต่ทหารเหมือนจะไม่ฟังทั้งที่ทั้งสองฝ่ายประชุมตกลงคุยกันแล้วแต่พวกทหารไม่ยอมทำตามแม้แต่ครั้งเดียวพวกเขาน่ะรู้ตัวว่าแข็งแกร่งกว่าพวกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงครามครั้งใหม่จะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ได้โปรดร่วมแรงร่วมใจกันสนับสนุนผู้นำของเราฟังผู้นำของเราเขามีความสามารถในการปกป้องแผ่นดินเขมรเขารักกัมพูชาของเราเป็นพิเศษพวกเขามีกลยุทธ์ในการบุกในครั้งนี้แน่นอนทหารแนวหน้าน่ะต้องการอาหารน้ำสะอาดและเราจะต้องช่วยกันจัดการที่หลบภัยให้กับผู้ลี้ภัยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันคงจะโดนล้างสมองหมดแล้วละเนาะเขาคิดว่าทหารของเขาเป็นฮีโร่แต่จริงๆนะมันคือคนที่ทำลายชีวิตคนพวกเขาจัดการกับคนเขมรเหมือนหมูเหมือนหมาผู้เชี่ยวชาญของฝั่งเราก็เอาแต่พูดพูดพูดกองทัพเสียมน่ะจัดการเขมรของเราอย่างกับสัตว์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้โจรกำลังมาโจรที่ไม่รับรู้กฎหมายเขาต้องการลุกรานเราเราจะต้องฟ้องศาล ไอ ซี เจ บังคับใช้สนธิสัญญาปารีสคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วสงครามนี้จะจบโดยทันที คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าท่านผู้ว่าส่งหนังสือไปหาฝั่งไทยบอกให้เขาอดทนได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากูขอร้องละกูขอร้องคนไทยให้อดทนให้ตัดใจเลิกได้ไหมไอ้นิสัยอยากได้ดินแดนของเขมรเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอย่าหวังเขมรของเราจะไม่อดทนอีกต่อไปแล้วนะน้องสาว อันนี้เขาเรียกคนไทยตามที่สมเด็จนโรดมสีหนุชอบเรียกนะฮะเขาจะเรียกคนไทยว่าน้องสาวนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดเอาผู้ว่าที่ทุจริตคนนี้ออกไปทีเถอะเขาเป็นคนไร้ความสามารถพวกเขาเข้าข้างโจรคนคนนี้น่ะไร้ประโยชน์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าความคิดของเสียมก็คือต้องการปล้นดินแดนของเขมรเท่านั้นไม่ว่าจะมีกี่จังหวัดพวกเสียมจะเอาให้หมดเนี่ยเป็นความคิดที่ฝังอยู่ในหัวพวกเสียมมันนานแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรวะพอจะถึงวันก็ตะโกนนี่มันเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วมันจะข้ามวันอยู่แล้วถ้าหากพวกเขาบุกมาจริงๆจะทำยังไงทำไมไม่ทำให้มันดีกว่านี้ถ้ารู้ว่าจะสู้เขาไม่ได้ทำไมไม่ขอร้องก่อนหน้านี้โอ้พระเจ้า คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าครั้งก่อนพวกเสียมจัดการเราทีเดียวได้พื้นที่ไปเยอะแยะถึงแม้รัฐบาลจะปฏิเสธว่าไม่ได้ก็ตามแต่คราวนี้สงสัยผู้ว่าของเราจะยกแผ่นดินให้ไทยฟรีๆดูจากที่ท่านผู้ว่าว่าแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขมรของเรามีผู้นำที่แข็งแกร่งคนไทยน่ะมีผู้นำที่ไม่แข็งแกร่งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม่แนะนำประเทศไทยบอกว่าให้อดทนหน่อยนะเราอยากต่อรองกูละขำว่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าต่อรองกับโจรอย่างนั้นเหรอพวกคนพันโจรน่ะมันไม่สนใจหรอกไม่รู้ว่าต้องการให้คนกัมพูชาของเราตายไปอีกเท่าไรสิ่งพวกนี้ไม่เคยอยู่ในหัวคิดของคนไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราควรแนะนำให้หยุดโจมตีกันอันเนี้ยมันน่าจะถูกต้องคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรื่องแบบนี้คงเกิดได้แต่กับคนเขมรเท่านั้นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอดทนเหรอทำไมคนไทยต้องอดทนท่านผู้ว่า คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้คำว่าอดทนกับคำว่าเงียบเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะท่านผู้ว่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไร้ประโยชน์สิ้นดีเขาเป็นผู้นำของจังหวัดได้ยังไงเนี่ยหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่านี่คงเป็นคำถามครั้งที่ล้านหรือครั้งที่สองล้านแล้วมั้งแต่ไม่มีคำตอบคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราจะต้องสู้สู้เพื่อปกป้องดินแดนของเรา มันจะเกิดขึ้นแน่นอนในเร็วๆนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าช่างแม่งที่จะต้องอดทนเพื่อเอาไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกโจรอยากได้แผ่นดินของเราแล้วท่านส่งจดหมายไปถามพวกมันเนี่ยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของเรานี่ช่างอ่อนด้อยแล้วก็หน่อมแนมจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยน่ะเหรออดทนผิดทางแล้วท่านพวกมันไม่อดทนหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยน่ะมันเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วท่านบอกให้มันอดทนมันก็ไม่อดทนหรอกความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าเหมือนเขมรของเราจะร้องไห้แม้จะร้องไห้แค่ไหนพวกโจรก็ไม่หยุดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาจะทำตามท่านเหรอครับไอ้ปากกากับจดหมายที่ท่านส่งไปน่ะมันไม่มีประโยชน์หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอ๋อขอร้องโจรไม่ให้โกรธเพื่อเป็นมารยาทเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแสดงว่าการประชุม เจ บี ซี ที่ผ่านมาไม่มีความหมายเลยพวกเรามีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่เสียมทำเอาไว้กับฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ กับ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด พวกเขาพยายามล้างวัดไปแล้วบางส่วนแต่ไม่รู้ว่าระยะทางมันอยู่ตรงไหนยังไงแต่ฝั่งเสียมก็ต้องการที่จะสร้างกำแพงต้องการบิดเบือนคนพวกนี้มันน่าเบื่อจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอุ้ยขอร้องให้โจรใจเย็นๆช่างมีมารยาทจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรเสียมันไม่ฟังท่านหรอกความสำคัญน่ะมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคนกัมพูชามันอยู่ที่พฤติกรรมของพวกโจร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกโจรเสียมน่ะมันกำลังจะกลายเป็นอันธพาลสัญญาสันติภาพที่ฝรั่งเศสเอาไว้เสียมก็ไม่ยอมรับสัญญาสันติภาพปารีสพวกมันก็ไม่ยอมรับสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสมันก็ไม่ยอมรับพวกเขายอมรับเฉพาะแผนที่ที่ตัวเองทำขึ้นพวกเขาต้องการขีดโชคชะตาของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อโจรต้องการขโมยบอกให้พวกมันอดทนมันก็คงไม่ทำหรอกครอบครัวของฉันอยู่ในหมู่บ้านนั้นตำรวจของเราพยายามจัดการแล้วแต่พวกโจรมันไม่ยอมคอมเมนต์ต่อไปเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าดินแดนของเขมรกับดินแดนของไทยน่ะมันไม่เหมือนกันพวกมึงเข้ามายึดดินแดนของกูแล้วมาบอกให้พวกกูใจเย็นอย่างนั้นเหรอโยนแต่ความชั่วใส่คนอื่นเราไม่ควรเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วละรั้วควรจะสร้างขึ้นได้แล้วคำถามที่ไร้คำตอบเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกออกจากกันให้ได้ต่อไปนี้เราอยู่คนละดินแดนและไม่ควรจะมาร่วมทำกิจกรรมอะไรด้วยกันอีกแม้กระทั่งการทำงานต่อไปนี้ไม่ต้องเข้ามาในดินแดนของไทย ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะกับประเด็นที่ผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะครับได้ส่งหนังสือมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับขอร้องให้ไทยเราใจเย็นๆนะฮะแล้วก็ฟังการประชุม เจ บี ซี ซะก่อนไม่อย่างนั้นปัญหามันจะวุ่นวายนะฮะเขาบอกนะฮะแต่การประชุม เจ บี ซี มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะกัมพูชาไม่ยอมบรรจุวาระหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านของไทยของเราที่กัมพูชาล้ำแดนเข้ามาไปเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมนั่นเองแต่ถ้าหากเราอ่านข้อความจากจดหมายที่ผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาส่งมาถึงผู้ว่าสระแก้วแล้วก็เห็นข้อมูลได้ชัดนะครับว่ากัมพูชานั้นรู้อยู่เต็มอกครับว่าประชาชนของตัวเองนั้นล้ำแดนของประเทศไทยเข้ามาแต่พวกเขาไม่สามารถจัดการได้นะครับโดยข่าวทั้งฝั่งกัมพูชาบอกว่ามีการพยายามหาที่ดินเพื่อที่จะอพยพประชาชนแต่ดูเหมือนว่ามันจะหาได้ไม่ทันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ